สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้เฮาหลงกลุ่มแล้ว มีมากันแค่สองคนวันนี้มาเดินโลตัสเตาปูน แต่ว่าแม่ยายติ๋มกับฮักแพงจะอยู่ใส่บ่หูหลงกันพี่น้องยังว่า จะอยู่ใส่ย่างหากับบ่พ้อเทื่อ แม่ยายติ๋มมาแฮงปะเตอไปเต ลูกก็แฮงขี้ดื้อจักแล่นไปใส่มาใส่ <laughs> ไปเบิ่งไปตามหา
เล็กน้อยกับผู้เฒ่าเสีย
เออ จะเจอกันไหม ย่างอยู่สองคนอีหลีเด้เนี่ยบ่ได้ตัว
เดี๋ยวนี้กำลังนำหานำหาแม่กับลูก
เมื่อยก็เมื่อย ดูแลแม่มหอบแล้วหิวข้าวก็หิว โอ้นี่เดี๋ยวร้านทุกอย่างยี่สิบบาท เขาก็เอารถลงไปบ่ได้คือเก่า
แต่เราก็ได้แล้วนะ
เดี๋ยว
โอ้ยแต่เดี๋ยวเรามาซื้อมันมีเทปอยู่
เขาไปเบิ่งก่อนไป
มันมีของ ไปบ้างก่อนบอก
แม่นเขาไปเบิ่งเลย
เราเบิ่งไหมนะ
ไปแล้วไปแล้ว ประกาศตามเขาดอก อ่ะพี่น้อง เขามาซื้อเทปใส เพราะเมื่อคืนเกือบเทปเทปเกือบเทปใสอัน บ่พอเฮ็ดมาลัย อึ๊บ ปิดประตูก่อน จึ๊บอ้าวกายร้านนี้เฮากลับมาแว่แต่มัน
ยี่ห้อเหรอคะ
คันแม่ยายติ๋มเห็นในแฮงสิมาเลาะคัก
อยู่ไส
อุ้ยเก้าอี้อันนี้ป่ะ
ทางนี้ ทางนี้บ่มีเลยเราต้องเบิ่งหอย นั่นดิเฮาย่างกายมานี่ไม่ใหญ่เลยนี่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 
แต่ อันนี้เหรอ ยี่สิบห้าบาทเอง
เออ มันก็ต้องเป็นแบบนี้
หนามันขึ้นหน่อยเถอะวะ
นี่เด้นี่เด้
ยี่สิบห้าบาทกับนกฮูกอันนั้นถือกัน นกฮูกเท่าไหร่
อันนี้ที่ขูดที่ ที่ขัดเท้าค่ะ อ๋อ นึกว่าเป็นขูดหนังที่แบบ ที่เขาถ่ายใน TikTok
อันนี้อันนี้
ขูดหนัง
เอาอันนี้จากอันไป marker อันนี้แต่ว่าต้องเอาของตามาน่ะมันจะเขียนดี
มันมีไหม มันสิพอบ่ มันสิซื้ออีหยังบัดมาฮอดซะแท้นี่มันคือเป็นแบบ
มันว่าแท้ๆคือบ่ออก
ไม่เขียนแบบหนีบนี้บ่ฮึ แบบหนีบ
ไม้แขวนที่เป็นหนีบๆใช่ไหม
แม่น เอาเลยบ่นี่มันบ่มีตามา
ไม้แขวนเสื้อที่เป็นหนีบบ่ ไม้แขวนเสื้อที่ที่หนีบแม่นบ่
เป็นเป็นหนีบหนีบไม่แขนเป็นหนีบคือจั่งเขาหนีบกางเกงหนีบอิหยังจั่งซี้แหม
อ๋อแป๊บนึง พี่คะไม้ไม้แขวนเสื้อที่แบบมีเป็นแบบหนีบด้วยสองข้างมีไหมคะ
อ๋อตัวนั้นยังไม่มีมา
อ๋อโอเคค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวอีกสองสามวันนะคะ
ค่ะ บ่มีเหรอแม่แหม่ม
อืมบ่มี
ไปคันเดี๋ยวยังมาเบิ่งก็ได้ ไปเฮาไปตามล่าหาแม่กับลูกอีก
ไป ยัง
ไปเขาเจ้าก็สิหน้าบูดหาเฮาแล้วบัด ขอบคุณนะคะพี่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นำหาแม่กับลูก
โอ้ยเห็นสเต็กก็อยากแม่แหม่มข่อยเห็นสเต็กแล้วข่อยก็อยาก เห็นสเต็กแล้วละอยาก ข่อยเป็นคนมักกินในดอกเนาะ
ไม่ใส่เนาะ
ใส่เนาะ ใส่เนาะใส่เนาะมาเฮ็ดผมอยู่ร้านไหนช้า <laughs> แม่แหม่มนำหาลูกบ่พ้อเอาร้านใดเอาเจ้าจำได้บ่เอามาเขามาถิ่มไว้ไส
เราว่าอยู่ใส่เอา
รถเด้อข้างหลัง
มันบ่มีเลยมันมีแต่บอกว่ารับสมัคร มีคนงานหญิงมานะของที่ไปนะ
<laughs> ปล่อยแล้วไป ปล่อยสิปล่อยแล้วไป <laughs> เจ้าไปหยัง ร้านนี้
เอา
ร้านนี้ร้านนี้
นึกเห็นเพิ่นลงทางนี่นึกว่าเพิ่นไปทางนี้กัน
เออ มาเลยมาเลยโอ้ยเราไม่เห็นวะ
เปิดจังไหน วิ่งเปิดทางไหน
บอกมาแล้วว่ามามาก็ยังมามาในนวดสองคน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นวดให้ลูก
นวดดีว่าสั่น ชั่วโมงจักบาทค่ะ
สองคน
ชั่วโมงเท่าไหร่ก่อนค่ะ
แม่เต็มชุดเจ้าเนี่ย
นะ จะนวดนวดชั่วโมง หนูไปนวดตรงไหนมาเนี่ย ไปรอตรงไหนกันมา
ร้านตรงข้างโลตัสนะคะตรงข้างหน้าโลตัส
เขานวดชั่วโมงเท่าไหร่
สองร้อยยี่สิบ
เออ
นอนก่อนได้บ่
หนูก็ไม่รู้ราคา
นอนโหลดนอนโหลดเลยค่ะนอนให้สบายเลยลูก
นี่เด้คนน้อยอยู่นี่เนี่ย
นอนแจ้งไร
ตามหาตั้งนานแอบมาสระผมอยู่ตรงนี้นี่เอง
เอาชั่วโมงครึ่งวะ
ชั่วโมงครึ่งก็ได้ค่ะ
ชั่วโมงครึ่งฮะ
เอาให้มันเสร็จพร้อมกันน่ะ
อ๋อชั่วโมงได้ได้
อย่าท้ายหนูหนูอยากอ่าน
เสร็จพร้อมกัน
อือเห็นตะกี้แขว
นวดสองคน
โดนแกงไปแล้วหนึ่ง
นอนเลยลูก
นี่โอเค
ชั่วโมงครึ่งเท่าไหร่ สามร้อย มันก็ได้บ่
โอ้ถูกที่สุด
อุ้ยแมวตัวสวยมากเลย
ยากนี่นวดโลตัสสองชั่วโมง พี่ก็ไปนวดคนอื่นมาสองร้อยสี่พี่ก็นวดสองร้อยสิบพี่ก็ไปให้เขานวดเหมือนกัน ตัวนี้ถูกที่สุดนวดดีด้วยจริงจัง
โอเคค่ะ ถ้านวดแล้วติดใจแล้วมาใหม่
นี่พี่น้อง
อ่าคนหนึ่งสอง
สวย
นี่แหละคนที่เป่าผมให้ก่อน
ชั่วโมงเท่าไหร่นะชั่วโมงเท่าไหร่นะคะพี่
ก็พี่คิดชั่วโมงครึ่ง
อ๋อชั่วโมงครึ่งอ่าได้ได้ได้ครับ
สามร้อย ง่ายดีหนูชอบนวดเป็นคอร์สเลยดีให้ดีไปเลย
อุ้ยแมวคือตัวงามแต่ว่า อืม
ไม่ต้องมานั่งแบบ
เขาชื่อเขาชื่อกวัก
อะไรนะคะแม่
นวดให้หลุดเลยพี่สาวเขานวดดี
กวักนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ชื่อกวัก กวักเงินกวักทองใช่ไหม
กำลังแต่งตัวนี้เป็น
อ๋อ
ช่วยมาแถมเสียให้เพื่อนเบิ่งดู
ค่ะ อ๋อ
ไหนดูดิ
นี่ไง
นี่ไงสวยนี่ไงเขาสวยเนี่ยตัวเขาเนี่ยติ๋ม
อ๋อตัวเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายเพื่อนดูบ้างนะ
อ๋อถ้าหนูแต่งตัวแล้วจะเป็นอย่างนี้
ถ่ายให้เพื่อนดูนะถ่ายรูปเพื่อน
ใช่ค่ะถ้าแต่งตัวจะเป็นประมาณ
ถ่ายเยอะ ข้างบนอะไรเยอะแยะเลยเดี๋ยวถ่ายเขาดูบ้าง
ตัวหนูเองเหรอเนี่ย
อะไรนะคะ
ตัวเสื้อเนี่ย
ไม่ผมจะถ่าย
เจ้าคนนี้
อ๋อ
รูปกันเนาะ
รูปรูปคนนี้
ร้าน พี่สาวลำเพลินจะรู้ว่าติ๋มกุสุมาเป็นเป็นใครเจ๊ก้อย
อืม
สวยอ่ะ
เคยมาทำงานที่นี่
เออ
แล้วหนูหนูมาเที่ยวทำงาน
คนหน่อยมันสาวหัว ไม่ได้สระประมาณ
มาทำอะไรกันหนู
ไม่ได้สระกี่วันแล้วหนู
วันนี้มา
สามวันได้ไหม
อันนี้วันหยุดค่ะจะเดินทางลงไป
ไม่ได้สระกี่วันแล้วสามวัน
เนี่ยอันนี้ปะค่ะ
อีสานค่ะ
ไม่ได้สระผมนี่กี่วัน
อ๋อ
เดินทางไป
สามวัน
สองวันค่ะสองมือ
ศรีสะเกษ
อ๋อสองวัน
มีงานที่ศรีสะเกษ
อ๋อเหรอ
ขึ้นเตียงเฮาไหมแม่ม
ทำแรกมันลงไป
น้ำเราก็มีเลย
ขึ้นเตียงขึ้นเตียง
มันหยุดเลย ทำสวยไปไงทำ
ขึ้นเตียงรอวันนี้จะนวดกันโอ๊ยบ่ฮู้ว่าเพิ่นมีนวดเนาะบ่ซั้น
แต่หนูพักอยู่แถวนี้ไหม
เราบ่ได้ย่างไปไกลปานนั้นวน <laughs> ขาหนูตึง ขับรถเนาะขาตึง แล้ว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 ข้างนี้มันจะเป็นบวมๆนี่มันเส้นเข่งหม้องนี้เวลานั่ง
ผมเขายีบ่อยไงเขาทำเป็นนักร้องเขาชอบ
นั่งขัดสมาธิหรือว่านั่งอั่นคุกเข่าตึงคักบ่ได้โยต้องโยไว้ข้างนี้
หมอลำอยู่ ต้องต้องอยู่กับผมอะเนาะ
ข้างนี้ไม่เป็นอะไร แล้วก็จะตึงช่วงนี้
เคที
ตึงช่วงนี้ สองข้าง เอ้ยนอนท่าจ้า โดเรแมม <laughs> เบิ่งท่าโดเรแมมปื้ย
เริ่ม
โดเรแมมก็ปวดนั่งเฮ็ดมาหลายหลายปวดคอปวดบ่ไหล่
เอาใจอย่างลูก
เนี่ยน้องที่
นวดผ่อนคลายบ้างละอ้าวพี่น้อง
คนเมื่อกี้เนี่ย คนแรกคนที่ตา
คนใช่ค่ะ
สวยนะแต่ง
เวลา
คมคม เขาแต่งสวย
คนน้อยนอนสระผมอยู่หั่น
ใจแต่ง
วันรีแลกซ์นะคะวันนี้เดี๋ยววันนี้ประมาณ
สวยหมดเลยแต่งแต่ง
เที่ยงคืน
สวยนี่ไง
บ่ถ้าบ่เที่ยงคืนก็ตีหนึ่งปุ้ยจะพาเดินทางเพราะว่าปุ้ยโทรไปจองรีสอร์ทที่นู่นแล้วเนาะ
น่ารักจัง สวยเหมือนแม่ สวยคม
ไปปะ
แต่งรูปสวย
คันขับยามกลางคืน คันว่าจอดไสนอนมันยังแบบว่าเย็นเนาะอากาศเย็นนอนนอนจอดปั๊มจอดอะไรนอนได้แต่คันยามกลางวันมันจอดนอนบ่ได้ปุ้ยว่ามันร้อน ไปเรื่อยๆ
จะได้มานวดด้วยกันจะบอกเอ๊ะหมู่เดียวกันคุยกันสบายเลย มีเตียงสองเตียงพอดีเลย
<laughs> ถึงเก้าโมงสิบโมงก็ว่าไปแล้วก็ไปนอนพักอยู่ที่นู่นตอนเย็นก็ค่อยออกไปงาน
เออ มีเตียงสองเตียงพอดีเลย
นวดใหญ่จังเลย
คันสินั่งรถยาวหลายอั่นบ่ได้พักผ่อนไปลำก็สิบ่เต็มที่ก็สิเมื่อยสินั่น
รอร้องเลย
โทรศัพท์พี่ตาโทรศัพท์พี่มาที่ตา
อยู่ไหนอะ
ส่วนไปติ
ในกระเป๋าพี่น่ะตรงที่ชั้นน่ะ
ว่าว่าแม่ติ๋มหัวเราฟู
เสียงมันดังอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ของเรานี่หรอ
ฟูเด้อพี่น้อง มากอกมาโกกงอกโกกงอกกอกโงกโกกงอก
นี่เปล่า สีเนื้อไงสีเป่าสีเนื้อ
หัวงอกละลายหลาย ผมงอกเยอะมาก
พี่ลวงเว้ย
ตัวอีกแล้วโอ้โห
แค่โทรกลับแค่โทรกลับ
เอาดีแล้วดีแล้ว
เดี๋ยวเสร็จแล้วก็โทรกลับ
โอเคพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนคลิปตลาดเที่ยวนกฮูก
คนดูโห
เดี๋ยวพอดี
เที่ยวตลาดนกฮูกเนาะ อันนี้ก็ มานอน นวดนวดกับเฮ็ดผมแล้วแล้วก็พอดีกันก็จะได้ไปตลาดต่อ โอเคค่ะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ